ทุกครั้งที่คุณคิดว่ารถมอเตอร์ไซค์ครอบครัวยุคใหม่จะหมดความน่าตื่นเต้น Honda ก็มักจะพิสูจน์ให้เห็นว่าเราคิดผิดเสมอ และวันนี้คือหนึ่งในโมเดลที่ทำให้หลายคนต้องหยุดมองตั้งแต่แรกเห็น เพราะนี่คือ New สองพันยี่สิบหก Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า i S E รุ่นพิเศษสีดำที่ยกระดับความพรีเมียมทั้งดีไซน์ ความประหยัดและ feeling การขับขี่ให้เหนือกว่าที่เคยเป็นมา ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง WA Auto Review และถ้าคุณเพิ่งเข้ามาดูเป็นครั้งแรก อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกการรีวิวรถใหม่ล่าสุดที่เราเตรียมให้คุณทุกวัน สำหรับ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า i S E ปี สองพันยี่สิบหก รุ่นนี้ไม่ใช่เพียงแค่มอเตอร์ไซค์ใช้งานทั่วไป แต่ถูกปรับให้มีความพิเศษด้วยคอนเซปต์ที่เน้นความเรียบหรู แข็งแรงและให้ความรู้สึกพรีเมียมยิ่งขึ้น สีดำที่ใช้เป็นโทนดำเงาแบบ deep black ที่โดดเด่นมากยิ่งกว่าเดิม เมื่อแสงตกกระทบจะเห็นมิติของเส้นสายตัวรถชัดเจนขึ้น ทำให้ภาพรวมดูแพงกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด และยังเพิ่ม detail พิเศษในส่วนของลายกราฟิกแบบใหม่ ทำให้รถคันนี้ดูมีเอกลักษณ์มากกว่ารุ่นปกติ เครื่องยนต์ของ Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า i S E ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงความโดดเด่นด้านความประหยัดเป็นหลัก พร้อมความทนทานที่ขึ้นชื่อมาหลายปี เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี หัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ที่ตอบสนองดีทั้งรอบต้นและรอบปลาย ให้ feel ขี่นุ่มเงียบและนิ่งแบบที่หลายคนชอบไม่ว่าจะวิ่งในเมืองหรือวิ่งต่างจังหวัดก็ให้การขับขี่ที่มั่นใจ และยังคงเป็นมอเตอร์ไซค์ที่มีชื่อเสียงที่สุดเรื่องค่าใช้จ่ายต่ำ ทั้งค่าน้ำมันและค่าดูแลรักษาแม้จะใช้งานหนักแค่ไหนก็ยังทำงานได้ดี ไม่มีงอแงง่ายๆ จุดที่พัฒนาขึ้นในปี สองพันยี่สิบหก คือระบบฉีดน้ำมันที่ทำงานละเอียดขึ้น ทำให้การใช้น้ำมันคุ้มกว่าเดิม รวมถึงระบบระบายความร้อนที่จัดการอุณหภูมิได้ดีขึ้นเมื่อขี่ทางไกลต่อเนื่อง สิ่งเหล่านี้ช่วยให้ทั้งความทนทานและอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงดีกว่ารุ่นก่อนหน้า ทำให้ Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า i S E เป็นตัวเลือกอันดับต้นๆของผู้ที่ต้องการความคุ้มค่าในระยะยาว ดีไซน์ภายนอกนอกจากจะดูลงตัวแล้ว ยังมีความรู้สึกหรูขึ้นด้วยชุดไฟหน้าแบบ multi-reflector ที่ให้แสงสว่างเฉพาะจุดชัดเจน หน้าปัดเรือนไมล์ดีไซน์ใหม่ที่อ่านค่าได้ง่ายขึ้น ตัวเลขชัดขึ้นและใช้โทนสีภายในแบบลึกเพื่อให้มองเห็นชัดในทุกสภาพแสง ตัวบอดี้ยังคงเป็นแบบเพรียวบาง น้ำหนักเบาทำให้ควบคุมง่ายแม้เป็นผู้หญิงหรือวัยรุ่นก็ขับได้สบายมือ เบาะนั่งออกแบบใหม่ให้รับกับสรีระนั่งได้นานขึ้นโดยไม่เมื่อย ตัวช่วงล่างด้านหน้าและด้านหลังยังคงเซ็ตมาแบบนุ่มกำลังดี เหมาะกับสภาพถนนจริงทั้งลูกระนาดหลุมหรือพื้นขรุขระทั่วไปขี่แล้วไม่กระด้างเกินไปให้ความรู้สึกสบายตลอดเส้นทางและยังรองรับคนนั่งซ้อนท้ายได้ดี ไม่จมไม่เด้งเกินนั่งกันได้แบบมั่นใจ อีกหนึ่งจุดขายสำคัญของรุ่นนี้คือความจุใต้เบาะที่สามารถใส่ของใช้ประจำวันได้ง่าย จะใส่กระเป๋าเล็กของชำหรืออุปกรณ์เล็กๆน้อยๆได้สบายๆทำให้ตอบโจทย์ทั้งนักเรียนคนทำงานหรือคนที่ใช้รถเป็นประจำทุกวัน ระบบเบรกหน้าแบบดิสและหลังแบบดรัมถูกปรับจูนใหม่ให้เบรกอยู่ นุ่มและคุมแรงได้ง่ายไม่ทำให้เสียอาการเวลาเบรกกระทันหัน Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า i S E สองพันยี่สิบหก ยังมีระบบรองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ ซึ่งช่วยให้ผู้ใช้มีทางเลือกน้ำมันมากขึ้นในราคาย่อมเยา ถือเป็นจุดที่ช่วยให้การใช้รถคันนี้ยิ่งคุ้มค่ากว่าเดิม การขับขี่จริงทั้งในเมืองแบบจราจรหนาแน่นก็ยังคล่องตัวอย่างมาก ด้วยตัวรถมีความกว้างไม่มากเข้าเลนแคบได้สบายและน้ำหนักรถที่เบาช่วยให้การเลี้ยว การจอดหรือการควบคุมในพื้นที่จำกัดง่ายขึ้นมาก เมื่อรวมทุกจุดเข้าด้วยกันไม่ว่าจะเป็นดีไซน์พรีเมียมเฉพาะรุ่น เอส อี สีดำเครื่องยนต์ประหยัดทนทานช่วงล่างนุ่มกำลังดีเบรกมั่นใจและค่าใช้จ่ายต่ำทำให้ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า i S E ปี สองพันยี่สิบหก เป็นหนึ่งในรถครอบครัวที่ครบที่สุดในปีนี้ เหมาะกับคนที่อยากได้รถที่ใช้งานทุกวันได้จริง ประหยัดจริง และมีภาพลักษณ์ที่ดูดีไม่แพ้รุ่นใหญ่ๆ สำหรับคนที่กำลังมองหารถที่คุ้มค่า ใช้งานได้ทุกสถานการณ์บำรุงรักษาง่ายและมีดีไซน์หล่อเรียบแบบพรีเมียม คันนี้คือคำตอบที่ใช่และน่าจะอยู่ในอันดับต้นๆของตัวเลือกที่หลายคนจะตัดสินใจซื้อในปีนี้แน่นอน หากคุณชอบการรีวิวแบบละเอียดและอยากติดตามรถรุ่นใหม่ๆจากทุกแบรนด์อย่าลืมกดติดตามช่อง WA Auto Review เพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปใหม่ขอบคุณที่รับชมและเจอกันในรีวิวต่อไป